น่าทานมาก รสชาตินี่คือโคตรเข้มข้นดีมากๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้
จิ้มไข่ดองน้ำปลา โอ
นี้่เห็นไหม โอ้โหตายไปเลยวะ
รางวัลชีวิตอะบอกเลยอันเนี้ย อร่อย
ถึงเครื่องถึงใจ
ครบรสอาหารไทยที่คุณควรได้กินอยากจะไปข้างหน้าแล้วด้วย มันเย็นมันสดมันอร่อยสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะอุ้ยว่าไงลูกบ๊ายบายน้องบ๊ายบายไม่รักพี่โจแล้วทุกคน
อุ้ย
อ่ะไม่
ยากนะตอนนี้แก่แล้วอ่ะ เฮ้ย
โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับพวกเรา
สวัสดีครับ
mini couple
mini couple กลับมาแล้ว
วันนี้เราก็จะไปตะลุยกินนะคะแล้วซึ่งวันนี้เราจะไปตะลุยกินกันที่ไหนคุณ Joonior
เราจะไปอยุธยาวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก่อนออกบ้านนะครับอยุธยาเรารู้อยู่แล้วนะครับแดดมันแรงมากครับผม
ซึ่งหมายความว่า
โอ้โหแหลบเข้ากล้องขนาดนี้เอา
ลูกค้าเข้าค่ะ
ลูกค้าเข้า แน่นอนครับ
เข้าแล้ว
เจอแดดก็ต้องมีครีมกันแดด
ค่ะ นี่ค่ะ La Roche-Posay Anthelios UVmune 400 มี 2 สูตรค่ะ 2 สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรแบบปกติแบบธรรมดากับอีกสูตรก็คือสูตร
คุมมัน
ควบคุมความมันใช่ค่ะ
ของผมเนี่ยก็คือมี PA บวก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 แล้วก็ป้องกัน
อืม
UVA UVB ด้วยนะครับผมซึ่งใช้ปกติอยู่แล้วและที่สำคัญคือมันเป็นตัวเหมือนแบบพรีเมียมอ่ะควบคุมมันได้ยาวนานแล้วก็ป้องกันแดดได้ยาวนาน
อืม อืม ส่วนของหนูนานะคะสูตรปกตินะคะนอกจากจะป้องกัน UVA และ UVB นะคะยังมีนี่ด้วย Antioxidant ถ้าเราป้องกัน Antioxidant เนี่ยเราก็จะแก่ช้าลงค่ะ
วันนี้จะไปอยุธยานะครับเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับด้วยการทากันแดดก่อนออกบ้านเลยนะครับเพื่อให้แบบว่าป้องกันแดดยาวนานไม่ต้องเติมซ้ำระหว่างวันเนาะจริงๆแล้วเวลาเราอยู่บ้านบางคนแบบขี้เกียจใส่กันแดดอะไม่ได้นะตายผมบอกเลย
ใช่ เราอาจจะคิดว่าแดดมาไม่ถึงบ่อนะทุกคนบอกใช่นะมันจะท้อนนู่นสะท้อนนี่แล้วเข้าหน้าเราอย่างนี้เลยหรือไม่ก็นี่แสงจากทีวีแสงจากหลอดไฟอันนั้นก็คือทำให้หน้าเราดำเหมือนกันนะ
คือ ใช่ที่บอกว่า ใช่
นอกจากที่เราจะต้องบำรุงแล้วเราต้อง protect ด้วยเพราะว่าแดดเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆทุกคนตื่นเช้ามาคุณจะไม่ทาเลยก็ได้แต่คุณต้องทา
กันแดด
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณลาโรชนะครับ พร้อมไปตะลุยอยุธยาแล้วผมปะ3 2 1 let's go
Let's go
ตอนนี้อยู่ที่บ้านตะโก้อยุธยานะครับผมร้านแรกที่เราจะมานะครับก่อนจะไปคาเฟ่นะขอกินข้าวก่อนเลย
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดเป็น user choice
อ่ะไปครับผม
เป็นมิชลินหรือเปล่าวะ
ยางอะนะ
ครับผม
ไปเลยไปเลยไปเลยบ้านตะโกราย
บ้านตะโกรายค่ะเป็นมิชลิน 2022 ค่ะแล้วเขาบอกว่าร้านอาหารเนี้ยเป็นรสชาติกินกันในครอบครัวฝีมือเนี่ยเป็นต้นตำรับดั้งเดิมของที่บ้านซึ่งที่บ้านกินยังไงก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยกินอย่างนั้น
คะน้าปลาเค็มแล้วก็แซงว่ากุ้งแต่แซงว่ากุ้งที่เห็นตอนนี้คือไม่เหมือนกับที่เราเคยไปกินมา มีอยู่2สูตรคือที่เราเคยไปกินมาคือแบบว่าชุบแป้งทอดเป็นแพเนาะ
เหมือน
ยำปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟูใช่
แต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยเป็นเหมือนโหยำมาแล้วเลยอ่ะ
โอ้
นี่ เราชิมคะน้าปลาเค็มกันนะ
ค่ะ
ไป
อืม อร่อย
ถึงเครื่องถึงใจ ไม่เคยกินคะน้าปลาเค็มรสชาตินี้มาก่อน
ถูกปกติเรากินคะน้าปลาเค็มอ่ะมันจะเป็นผักคะน้าแล้ววิญญาณปลาเค็มแล้วคะน้ามันจะขม อันนี้หนูนะกิน2คำอ่ะ เลยตั้งแต่ต้นอ่ะ ตัวปลาเค็มนะ หวานเค็ม
แต่ตัวกระเทียมเจียวที่เขาผัดมากับปลาเค็มเนี่ยกินกับคะน้าแล้วอร่อยมากที่สำคัญคือจานที่เขาให้มาแต่ละจานคือจานใหญ่มาก
คะน้าไม่ขมเลยอ่ะ ถูก
นี่แซงวากุ้ง
กุ้ง
ตัวเครื่องคล้ายๆน้ำยำที่เราเคยกินของแซงวากุ้งแบบปลาดุกฟูอ่ะ
ใช่ ใช่ และที่สำคัญก็คือกุ้งเขาอ่ะเขาให้กุ้งแบบกุ้งใหญ่อ่ะนี่กุ้งใหญ่จริง
แล้วประเด็นคือรสชาติมันจะออกไปทางเปรี้ยวเค็มนะครับ
ใช่
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ รสชาติแปลกไปจากที่คิดแต่อร่อยเลยอ่ะนี่คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนทอดด้วยดูดิ สวยมาก
อันนี้เราแบบทอดนะมันจะมีแบบทอดกับแบบ นึ่ง เครื่องโคตรถึงใครบอกว่ารสชาติบ้านๆไม่บ้านแล้วผมว่าโคตรอร่อยมิชลินก็ควรได้สมควรแล้วล่ะ
สมควรที่จะได้มิชลินจริงๆเพื่อนๆปลาเนื้ออ่อนทอดออกมา อร่อยมากและที่สำคัญคือน้ำฉู่ฉี่จ้านี่ราดไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆ
รสแกงเขาถึงมากเลยอะเผ็ดหวานมันเค็ม
เค็ม
ดีมาก
ครบรสอาหารไทยที่คุณควรได้กิน
และ user ที่รีวิวกันจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขึ้นชื่อนี้แต่ว่าพี่พนักงานแนะนำบอกว่าอันเนี้ยน่าทาน
ลองนะคือไหลบัวผัดกุ้งค่ะหูน่ากินมากอ่ะ เพื่อนเอ้ยนี่อ๋อเรามีนี่ด้วย
ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกแห้งแบบนี้มา
แห้ง น่ากินจังโหเต็มคำเลยนี้ไป3 2 1
หนึ่ง รสชาติเนี้ยรสชาติโปรดคุณหนูนา feel เหมือนเนี่ยบวบผัดไข่แล้วมีกุ้ง ไหลบัวคือกรอบมากจ้า
ไม้ตายของเขาคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรจ๊ะ
ปลาหมึกแห้งโคตรอร่อยเลยสิ่งสุดท้ายครับ
เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นต้มยำกุ้งน้ำใสไม่ใส่นมไม่ใส่กะทิแต่ที่เห็นมันเป็นสีออกมาขุ่นๆแบบนี้เป็นสีจากมันกุ้งล้วนๆใส่นี่ใส่นี่
พี่หนูนาตั้งใจเรียนนะ
พี่หนูนาไม่ไหวเลยอ่ะบอกเลยนะ
รสชาติคล้ายๆโป๊ะแตก
ด้วยความที่มันเป็นต้มยำกุ้งน้ำใสอ่ะเพื่อนๆมันเลยมีความเปรี้ยวความซีดความซาด
ผมว่ามันตัดกับรสชาติทุกอย่างที่กินมาตรงเนี้ยหมดได้ดีมากๆ
และที่สำคัญคือน้ำอ่ะหอมมาก
โคตรอร่อยเลยร้านเนี้ย
ไม่กี่คะแนน
10ไม่มีหัก
ใช่ร้านนี้ไม่หัก
10คือ 10เลย
อาหารทุกจานเป็นรสชาติที่อาหารชนิดนั้นควรจะต้องเป็น มันเลยอร่อย อยู่ที่ว่าคุณชอบอะไร ก็เลือกกินตามที่คุณชอบ
อืม อืม
สิริรวมทั้งหมดนะคะแซงว่ากุ้งเมื่อกี้300 บาทคะน้าปลาเค็ม 220 สายบัวผัดกุ้ง
อืม อืม
220 ต้มยำกุ้ง 350 ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยจะมีราคาแพงหน่อย 600 บาทข้าวเปล่า2จาน
อืม อืม
50 น้ำ2ขวด 30 บลาบลาแล้วก็มีแวตอีก 7% รวมทั้งหมดเป็น
1,800 บาทถ้วนเออ
1,800 บาทถ้วนค่ะ ใช่
ตีว่ามาอย่างเงี้ยนะกิน1,800น่าจะประมาณ7 ถึง 8คนได้อ่ะ
ถูก
มันเยอะมันเยอะมากมีห่อกลับด้วยรู้ว่าโหอิ่มอิ่มมากอิ่มจุกเลยเนี่ย
ซึ่งถ้าตีกันแล้วเนี่ย จานที่เป็นกุ้งอย่างต้มยำกุ้งอย่างเงี้ย
อืม
ให้กุ้งแก้วมาเยอะ300 บาทนี่เราก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนกรุงเทพ
เฮ้ย ถูกนะ
happy คนกรุงเทพ happy เลยไปต่อกันที่ร้านต่อไปจ้า อยากกินจุ้งแม่น้ำ
เอากุ้งเหรอ
จุ้งแม่น้ำ
ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรเพราะเป็นอตก.ตลาดกุ้งเลย
เหมือนกับเป็นเวิ้งเอาไว้ขายแบบพวกของกินอ่ะ
ร้านที่เราจะพาทุกคนมากินในวันนี้ฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ด
ฟาร์มกุ้งทอง
เฮ้ย
แล้วเฮ้ยอันนี้คือเปิดโลกผมมากเลยนะเพราะผมไม่เคยมาตลาดแบบนี้เลยอ่ะ
กุ้งทองซีฟู้ดเขาบอกว่ากุ้งอร่อยน้ำจิ้มเด็ดดูซิว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่า
กุ้งตัวใหญ่มาก ขออนุญาตนะ
หยิบได้ไหมจ๊ะหยิบได้ไหม
โอ้ โห
แม่ขอดูไซส์จัมโบ้หน่อยนี่ มีโบ้อีกเหรอ มีโบ้อีก
มีหอยหวานหอยแครงหอยอันนี้หอยนางรมอ้าวหมึกกระดอง
มีหอยหวานหอยแครง นี่ก็มีปูตัวนี้มีเป็นปูใช่
กรรเชียงปูเป็นแพ็คอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่เรามาดูดิเป็นแพ็คขายเป็นแพ็คเลย
ขายเป็นแพ็คนี้ อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้500
ไปรอกินเลยดีกว่าปะลุย
สมัยก่อนนะร้านนี้เป็นร้านขายกุ้งแบบปลีก
แต่ว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจนต้องมาทำร้านอาหารแบบเนี้ยก็เลยเป็นที่ฮิตเลยแล้วรถมือเขาจะถึงด้วยแหละ
เออ เออ
พอรถมือถึงปุ๊บคนก็เลยติดเลยทีนี้
ก็เลยคิดอยู่ว่าเราต้องขอที่นี่ไหมเผื่อเราจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าที่ตรงไหนอะ แต่ตัวนะท่าน และนี่คือเซตแรกที่มาถึงครับก็คือมีหอยเผาเป็นหอยหวานนะครับครึ่ง
ค่ะ หอยหวานครึ่งโลหอยแครงครึ่งโล
ใช่
โอ้ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดา
ไข่แมงดาก็คือมาเป็นตัวๆเลยอย่างนี้เขาบอกว่าร้านเนี้ยที่เด็ดเนี่ย เพราะน้ำจิ้มเขาเด็ดนะทุกคนไหนขอลองชิมหน่อยสิว่าถูกปากพวกเราหรือเปล่าเด็ดเนี่ยมันมีหลายเด็ดไงอาจจะถูกปากคนไม่เท่ากัน
หอยหวาน
ร้อนๆเลยร้อนๆเลยอู้
นี่
3 2 1
ป๊าป๊าต้องชอบร้านนี้ป๊าชอบกินหอยหวานมาก
ไม่ลองไม่ไปแล้ว
อืม
ไม่มีว่าอร่อยจริง
เด็ดเด็ด
อร่อย
ดีงามมาก เอาหอยแครงมา
จกจกจกนี่
นะ
ตัวใหญ่เต็มคำนี่เสียงกัดกรึบกรึบกรึบ
นี่ของโปรดผมนะ
ไข่แมงดาใช่ไหม
ยำไข่แมงดาเนี่ยเป็นเมนูหาทานยากอีกหนึ่งเมนูนะป่ะ
3 2 1หนึบมาก
โคตรอร่อยอ่ะ
หนึบหนึบหนึบ
โคตรอร่อยอ่ะ
ต้องแจ้งก่อนว่าไข่แมงดามันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของแมงดานะ ถ้าคนไม่ชินเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆแต่ถ้ากินจนชินแล้วจะรู้สึกว่าอร่อย
อร่อยมาก
หอยนางรมใหญ่มากใหญ่เกินไปเท่าหน้าเลยเพื่อนๆดูดิและมีหลายแบบให้เราเลือกสรรว่าเราจะใส่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อันนี้ออกแนวซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นน้ำพริกเผานี่ เรา combination ไปคู่เลย
มีกระเทียมเจียวด้วยนะอย่าลืม
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้3 2 1มันเย็นมันสดมันอร่อย
สดชื่นเลยวะ
ที่สำคัญคือเนื้อมันหวาน
อืม
เนื้อมันหวานแล้วมันเย็นๆอ่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะคือลงตัวแล้วมีความกรอบของหอมเจียว
อืม อืม อยากกินอ่ะ
หวานหวานนิดนึงของอันเนี้ยอร่อยมากอร่อยมาก
อีกหนึ่งเมนูที่เป็นกระแสมากตอนนี้ก็คือข้าวกุ้งแกะนะครับผมโอ้โห
นี่
แล้วข้างบนก็คือมีมันกุ้งแซมๆมาให้ด้วย
เนี่ยนะความมันกุ้ง
น่ากินมากอ่ะ
เดี๋ยวตัวหนึ่งของซ้ำ
อร่อยมากดีมากๆ
อร่อยจริงอร่อยจริง กุ้งสดแล้วมันนัวแล้ว
โอ้อร่อยมาก
ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดออกหวานเปรี้ยวอ่ะ
พอดีเป๊ะเลย
นี่อร่อยจริงๆอันนี้อร่อยเลย
อันนี้แบบให้เป็น top หนึ่งตอนนี้อร่อยมากและสิ่งสุดท้ายของร้านนี้นะผมนั่นก็คือกุ้งแม่น้ำเผาไซส์จัมโบ้
ของเด็ด ใส่จัมโบ้นะคะนี่พระเอกของเราในวันนี้
เอามันเนี่ยมาราดข้าวก่อนให้ดูหนึ่ง
จริงเหรอ
step ก็คืออย่างนี้
เอ๊ะ
นี่นะมันหัวกุ้งเนี่ยราดมา นี่ฮะ นี่แล้วเวลาคุณกินคุณก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดงี้
โอ
นี้่เห็นไหมอ่ะชิมชิมชิม โอ้โหตายไปเลยวะ
รางวัลชีวิตอะบอกเลยอันเนี้ย
อันนี้รางวัลชีวิตจริงๆ
รางวัลชีวิตจริงๆ
เนื้อกุ้งขาวแบบเด้งมากอ่ะ
1 2 3
กินแบบละลานคนอื่นนะเป็นไงครับ เด็ดไหมเด็ดไหม
หอมกุ้งเผาสุดๆทุกคนหอมมาก
แล้วประเด็นคือ
กินตรงมันกินตรงมันกินตรงมัน
ใหญ่จริงนะไซส์เขาใหญ่จริงๆนะ
กุ้งสดมาก
ไม่แกง
ดูว่ากุ้งสดไม่สดเนื้อกุ้งกับมันกุ้งอร่อยมากดูอร่อยมาก
ถ้ากลับมาร้านนี้นะที่มาสั่งเนี่ยไปเลย4
มาเถอะมาเถอะ
ตัวกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
เอ้ยคอเลสเตอรอลขึ้นแล้วนะ
สนใจอร่อยมาก
ฟาร์มกุ้งทองเพื่อนๆเพิ่งเคยกินแม่งเด็ดจริง
กุ้งเขาดีจริงว่ะ คือวัตถุดิบมันดีอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องแบบปรุงแต่งอะไรเยอะนี่คือสุดยอด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดจริงๆอ่ะเนี่ยยอมใจต้องบอกเลยนะว่าความได้เปรียบของร้านเนี้ยคือด้วยความที่เขาเป็นตลาดขายส่งกุ้งเพราะฉะนั้นกุ้งเขาสด
โหร้านนี้ถ้าให้โหวตนะทุกเมนูที่กินมาเนี่ยผมให้อันนี้ เอาไปเลยเต็ม100
กุ้งแกะว่าอร่อยแล้วอะเจอกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่อะ
ไม่เคยกินกุ้งร้านไหนอร่อยเท่าร้านนี้
จริงน้ำจิ้มอร่อยช่วยให้กุ้งอร่อยขึ้นอีก
ราคารวมทั้งหมดนะครับ 2,300 บาทนะครับ
โอ
กุ้ง้แม่น้ำเผาเนี่ย1กิโล 1,300 บาทหอยนางรมทรงเครื่อง 480 ยำไข่แมงดา 380 นะครับผมหอยหวาน 125 หอยแครง140 ข้าวเปล่า 15 บาท กุ้งแกะ 180 ถูกมากนะ น้ำแข็ง 20 น้ำเปล่าใหญ่ 40 บาท 2,680 บาท แต่ว่าเขามีส่วนลดให้เรา 380 บาท เท่ากับ 10% เนาะน่ารักมากเลยครับผมร้านนี้อร่อยมากนะครับ
กินข้าวแล้วเราก็ต้องกินหวานค่ะเราอยู่กันที่
บุษบาเรียกว่าเป็นขนมหวาน fine dining ที่อยุธยางงไหม fine dining ปกติจะมีของคาวใช่ไหมนี่คือของหวานขนมไทยโบราณ
ใช่ตื่นเต้นอยากลองชิม
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี2โซนนะคือโซนที่เป็น fine dining เลยกับโซนที่เป็นร้านอาหารคาวด้วยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโซน fine dining กัน
อ๋อซึ่งร้านอาหารคาวอยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เดินตามถนนไปตรงนี้นะจ๊ะ นี่ไง dessert bar แล้วก็มี riverside
มีริมน้ำมีโต๊ะริมน้ำแล้วก็มีเนี่ยในข้างในเนี่ยก็คือเป็นโอมากาเสะเขาเรียกว่า fine dining
นี่บุษบา tasting menu รวมขนมไทย modern แน่อุ้ยแดดค่ะแดดแดด
โอ้ยแดดแดดแดดนี่ชอบแดดเป็นไงหันหน้า
เมื่อก่อนบอกเลยเจอแดดวิ่งหลบเจอแดดวิ่งหลบเดี๋ยวนี้เจอแดดวิ่งใส่เพราะว่าเราทา La Roche-Posay กันมาแล้วค่ะทุกคน
ใช่ครับครีมกันแดดผมต้องบอกเลยว่าสำคัญต่อผิวหน้าพวกเรามากๆเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ทาครีมกันแดดนะครับสิ่งที่จะตามมาคือสิวกระฝ้ารอยเหี่ยวย่นความแก่ผิวดำมีต่างหากนะผมอันนี้คือ
oxidant ต่างๆนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีครีมกันแดดเอาไว้มันป้องกัน protect ได้เต็ม 100% และที่ต้องเป็นตัวนี้ของ La Roche เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยปกป้องควบคุมไปถึง Ultra Long UVA นะผมคืออยู่ยาวนานเนี่ยนี่ขนาดเราเดินอยุธยามาเนี่ยนี่คือครึ่งวันแล้วนะหน้ายังไม่มันไม่เยิ้มเลยคุมมันได้ดีมาก
กันแดดอยู่ลองทั้งวันเลย
ใช่เป็นกันแดดที่ยืนหนึ่งแล้วก็ปกป้องได้อย่างที่สุดแล้วผมบอกเลยอันนี้ต้องให้เลย La Roche ก่อนจะไปโอมากาเสะเป็น fine dining ของที่นี่นะครับเราเป็นสั่งเมนู à la carte เข้ามาก่อนบัวลอยนะฮะแล้วก็มีไอติมสายไหมเขาบอกว่าบัวลอยเนี่ยก็คือมีร้อนกับเย็นยินหยางแล้วก็โรยข้าวเม่านี่
น่ากินมาก
อารมณ์ดีเลยเปล่า
อร่อย อร่อย เมื่อกี้ทำไม่น่ารักนะคะ ต้องโดนมันต้องโดนไม่เอาไม่อยากคุยด้วยไม่
ดมยันจักรแล้เลย นี่อร่อยไหม
ไอติมกะทิอร่อยมากแล้วตัวกะทิก็อร่อยแป้งบัวลอยก็ดีหวานกำลังดีด้วย
อันนี้เต็ม10ให้10ไอติมสายไหม
อ๋อมันมีวิปครีมด้วย
นี่ตรงกลางก็เป็นวิปครีม
เป็นอย่างนี้นะคะ
อืมเอาไปอีก10นึง
อันนี้ถูกใจด้วยความที่เอาสายไหมมาใส่กับไอติมนี่คือ happy อร่อยมาก
อร่อยจริงเอาเรามาชิมเครื่องดื่มกันนะครับนี่คือน้ำมะขามแชบ๊วยเขาบอกว่า
แช่บ๊วย
เออ
มันกุ้งแช่บ๊วยอันนี้มะขามแช่บ๊วย
<laughs> มะขามแช่บ๊วยอ่ะให้คุณชิมก่อน
เมื่อกี้ทำตัวไม่น่ารักอันนี้เอาใจใหญ่เลย
อาใจอาใจ เป็นไง
เหมือนกินมะขามแช่บ๊วยจริงอ่ะ หอม
โอ้
หอมและหวานและตรงเนี้ยอร่อยมากไอ้ตรงบ๊วยข้างบนน่ะผงบ๊วยอ่ะ
ที่เขา โหอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อยส่วนนี้นมครานนะคะทุกคน สวยมากแล้วนี่คือแผ่นน้ำตาลเคลือบนะเห็นป่ะ
สดชื่น
แล้วนางมีกลิ่นนะกลิ่นกุหลาบ
กลิ่นกุหลาบมอน
เมื่อกี้ตอนทำเสร็จอะกุหลาบหอมฟุ้งทั่วร้านเลยอะหอมมาก
อืม ไปชิมเลย
นี่ของซ้ำ มันยำไหมมันไม่ได้
กินยากอะดิ
อืม
หุย
อร่อยเหมือนขนมเลย เหมือนขนมไอเนี่ย
จริงเปล่า เหมือน
บอกไม่ถูกอ่ะ
ริงป๊อปอะ
เออ
เหมือนริงป๊อป
คืออธิบายไม่ถูกว่ารสชาติอะไรแต่อร่อยนั่งอยู่อย่างเงี้ยยังได้กลิ่นหอมทรัฟเฟิลเลยเพื่อน
ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลเหรอ
ใช่
อืมแต่มีผักชีมาข้างบนด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็น combine ข้าวหวาน
อืม
ข้างบนนี่เป็นฟองข้าวนะฟองข้าวหอม
อืม เอาชิมสิ
เดี๋ยวขอชิมสิ อืมช็อกโกแลตทรัฟเฟิล
อร่อยจัดเลยฮะ
ทรัฟเฟิลเลย ช็อกโกแลตเข้าไปเยอะ
อือหือ
ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลของแท้
คือ
จึ้งใจที่แท้ true ไม่เคยกินช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลแล้วกลิ่นชัดหอมชัดขนาดนี้มาก่อนนะ
โหอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
คือรสชาติคือไม่ได้เย็นนะอันเนี้ยก็เป็นเมนูร้อนแต่ว่าอร่อยมากโกปีมาปี๊ด
อืม โกปีมาปี๊ดนะ
ก็คือเมนูกาแฟ
เขาบอกว่าส้มเนี่ยกินโดยพร้อมกับกาแฟได้เลยนะ
ชิม อืม ใครชอบทานกาแฟส้มก็คือแนะนำอร่อยเป็นเมนูสำหรับคนชอบทานกาแฟส่วนส้มที่กินเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆเหมือนอร่อยดีผลไม้อบแห้ง
อืม
รสชาติโอเคเลย ทำไมร้องหน้ามีปัญหาเหรอ อยากมีเรื่องหรืออยากมีเรา
ไม่รักพี่จูแล้วทุกคน
ไม่รักเขาจะไปรักใคร
รักคนอื่น
ใคร
หาก่อนหาใหม่
หาใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ ไม่รักพี่จูแล้วงอน
ยากนะตอนเนี้ยแก่แล้วอ่ะแก่แล้วอ่ะ อย่ามาหาใหม่แล้วไหน
ไม่รักพี่จูแล้วทุกคนไม่รักเขาแล้ว
พอเห็นว่าตรงนี้แสงสวยก็โชว์ผิวหน้าใหญ่เลยงงไปหมด
ให้ดูไงว่าลาโรสเนี่ย
อยู่ใกล้มาก
ลาโรสเนี่ยผิวดีขนาดไหน
มาแล้วเพื่อนๆน่าทานมาก
ใช่เขาบอกว่ามีเป็นอันนี้ขนมเบื้องเค้กข้าวเหนียวขนมครกฝรั่งเศสคาเนเล่คดด้วงทองแล้วก็อันนี้เป็นบ้าบิ่นแล้วเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเสิร์ฟแบบอยากให้กินแบบ
อ่ะ
fine dining
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือกินแต่ละคำเนี่ยจะให้จิบชา ล้างปากไปในแต่ละคำ
อ่า clean mouth แล้วก็กินคำต่อไป
อืม ได้ ขนมเบื้องข้าวหวานค่ะมีเป็นสองชั้นแบบนี้นะ หอมอร่อยเอิญมันเป็นขนมเบื้องจริง เฮ้ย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 
อืม
ฮะ
ขนมเบื้อง
เหมือนขนมเบื้องจริง
คำเล็ก
อุ๊ย ชาเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
ๆนี่เธอไม่ได้ชิมเลยเหรอ
อืม
ชาอร่อยมาก
หู หอมดอกไม้อ้วนอยู่ในปากอะชาอร่อยมาก
จริง
อู้ตายแล้วนี่ค่ะ
คำต่อไป
เค้กข้าวเหนียวอบควันเทียน
ข้างบนเหมือนโยเกิร์ตเลยอ่ะ แปลกแต่อร่อย
อร่อย ข้างบนจะเป็นซอสส้มจีน
ใช่
อร่อยมาก
คือมาแล้วแบบราชนิกูลสั่งแค่อันนี้ก็คือโอเคละ
เขามีนี่ ราชนิกูลจ้ะ
อ่า
จิ้มนะจ๊ะเดี๋ยวตัดคาเนเล่ให้กินจ้ะ
อ่า
ตัดครึ่ง กินกินทั้งอันเลย
อืม อืม อร่อยเอ้ยเหมือนคาวบอกหวาน
อันนี้คือขนมครกฝรั่งเศสเขาบอก
ใช่ไหม
อร่อยมากอันนี้รสด้วงนะคะ
อืม อืม นี่ก็ถูกใจคนชอบทานขนมไทย
หอมกลิ่นอบควันเทียนมากค่ะเป็นขนมเหลืองที่อร่อยและไม่หวานมากเพราะปกติเวลาเรากินฝอยทองทองหยิบทองหยอดบางร้านจะหวานใช่ไหมแต่อันเนี้ย
ใช่ ใช่
ถือว่าหวานกำลังดี
มันมัน อืม ล้างปากด้วยชาทุกคำเลยเรา
ชาใน number one หอมมาก
ใช่อ่ะ และสุดท้าย
บ้าบิ่น
มีโรยน้ำราดน้ำเชื่อมมาด้วยนะ
ใช่ มันก็เลย
อืม อืม คำนี้คล้ายๆนี่เลยอ่ะดังโงะอ่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนดังโงะ ซอสโชยุจริงๆด้วย
อืมซอสเหมือนเวลาซอสดังโงะโชยุอ่ะ
อืมแต่ว่ามีความมะพร้าวมีกลิ่นมะพร้าวอยู่
อืม แล้วเขาทำบ้าบิ่นได้หนึบและเหนียวแล้วหอมมากเลยเนาะ
ใช่
เป็นการทานขนมไทยที่ดูแบบอินเตอร์ฝรั่งนิดนึงนะ
อันสุดท้าย
พาเฟ่สายไหมโรตีกรอบไอติมสายไหม น่ากินมากเอ้ยป้อนเลยเหรอ
อ้วนเลยปะ
ป้อนนิดนึงแต่กินได้อยู่
ไปสามสอง อืม
อื ม
เป็นไงฮะ
อร่อย กินน้ำแข็งรสชาติเป็นไง
อืม แต่กินด้วยกันทุก layer แล้วอ่ะโคตรดีเลย อันเนี้ยคือให้ top หนึ่งแซงอันนั้นไปละ
อืม
top หนึ่งไปเลยอันนี้คือทุก combination ที่แบบกินรวมกันอ่ะเนี่ย
อืม
โคตรดี
อืมเหมือนรวมเลยอ่ะมีข้าวเม่ามี crumble มีทุกอย่างอร่อย อร่อย อร่อยมาก
แนะนำมาก สั่งมาเหมือนว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้กินอีกแล้วนะครับ
กี่รายการ1 2 3 4 5 6 7 8 8อย่าง 1,520กับ8อย่างนะคะ
ราคาเท่ากับกรุงเทพนั่นแหละแต่ว่าเมนูเขา
ใช่ค่ะ
create นะ
ใช่
ที่สั่งมาเยอะเพราะว่าไหนๆเราเป็นช่องตะลุยกินแล้วอ่ะพวกผมก็เลยคุยกันว่าแบบอยากให้ทุกคนเห็นหลายเมนูเวลาไป
ว่าเมนูมันอร่อยจริงหรือเปล่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่ อยากจะได้แบบหลากหลายหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นอ่ะ
มื้อเย็นของเราในวันนี้นั่นก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้แง่แง่
ง่ายๆเลยเหรอ
เออจะร้องไห้จะท้องจะแตกแล้วเนี่ย อ่ะเป็น user choice ด้วยนะ
ไปดูนะคะว่าอร่อยจริงไหมยังไงค่ะ
อ่ะเริ่มแล้วครับคือ appetizer มีอยู่ประมาณ 2 อย่างก็คือนี่เป็นลิ้นวัวจี่นะครับแล้วอันนี้เป็นเนื้อเขาบอกเป็นเซอร์ลอยจี่น้ำปลาแล้วก็จะมีข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นข้าวผัดซอสก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถูกต้องแล้วก็อันนี้เป็นวากิวเนื้อนะครับแล้วก็จะเป็นเสือร้องไห้ เริ่มด้วยการชิมลิ้นวัวจี่ก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
หอมจี่มากแล้วลิ้นแบบ
นุ่มกึ๊บ
ลิ้นดีมากเมนูนี้เกินคาดเพราะตอนแรกเห็นหน้าตาธรรมดาแต่อร่อยมาก
ลิ้นนุ่มมากและหอมมากโอ้ my god
ไม่เหม็นคาวเลยลิ้นดีมากลิ้นดีมากๆมาต่อกันนี้ครับนี่เขาให้ อ่ะ เวอร์เปล่า
อร่อย
อร่อยมาก
จิ้มไข่ดองน้ำปลา อร่อยเลย
รสชาตินี่คือโคตรเข้มข้น ดีมากๆไม่เชื่อลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกคำหนึ่ง แต่แนะนำให้กับไข่ดองโคตรดีข้าวเลยดีกว่าข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ เข้ามาพร้อมไข่
นี่
โอ้
นี่อย่างนี้
ไป
คือน้ำลาย
3 2 1
อร่อยมาก
รสชาติมันคือเบสน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มันคือเป็นการเอาไปผัดกับข้าวอ่ะแล้วไม่แฉะ
แห้งข้าวและที่สำคัญคือไอตัวไข่ดองอ่ะทำให้มันนวลกินตัวกระเทียมอ่ะกรุบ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 นะ
อร่อยมาก
ต้องบอกต้นทุนก่อนว่าบ้านเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็เลยจะค่อนข้างถูกใจเรา
พลังโอเวอร์บวกไปอีกหนึ่ง
ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้นะ
เสือร้องไห้นะครับนี่เราดูน้ำซุปกันเลย น้ำซุปที่ถูกต้องเพราะว่า ติดหวานชอบมาก
อร่อยหนึ่งโอ้โหใหญ่มาก เฮ้ยใจเย็น
หนู
จริงเหรอ
เนื้อเสือร้องไห้ดีมาก ทำไมเนี่ยถ้าร้านนี้เปิดข้างบ้านเราอ่ะ กินทุกวันเลยอ่ะ
อร่อยมาก
สั่งมากินทุกวันเลยเอาจริงๆสั่งมากินทุกวัน
เนื้ออร่อยน้ำซุปอร่อยมาก
เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ตาย มาถึงตัว top form สุดก็คือเนื้อวากิว เนื้อวากิวนี่คือโปะมาแบบนี้กะไม่ให้เห็นเส้นบะหมี่เลย
แล้วนี่เส้นบะหมี่ข้างล่างเราเป็นแบบนี้นะ
เป็นบะหมี่เปาะปะ
บะหมี่ป๊อกใช่นี่ ชอบอันไหน เนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเส้นเล็ก
texture เนื้อเนี่ยต่างเพราะเนี่ยมันจะมีความละมุน
นุ่มๆมันๆอันนั้นอร่อย
ละมุนชอบเคี้ยว ชอบได้เคี้ยวชอบได้เคี้ยว
อันนั้นก็อร่อยเสือร้องไห้จะอร่อยมาก
มัน เสือร้องไห้มันเข้าไปกับน้ำซุปได้ดีมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างต่างกันนะแนะนำไปเสือร้องไห้มากกว่า
อืม
แต่ทุกเมนูที่ตรงเนี้ย
อร่อย
ให้10เต็มหมดเลยไม่มีหักเสร็จแล้ววันนี้ก็เมื่อกี้939
อร่อย สิริรวมราคา
ใช่
สำหรับก๋วยเตี๋ยว2จานข้าว1จานเนื้อกับลิ้นอีก
ก็ถือว่าราคาไม่ได้แย่มากนะ
5อย่างโอเค
ตกว่ามันอย่างละมัน200ประมาณนะ200บาท เดี๋ยวพวกเราสองคนจะไปอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายละก็คือคาเฟ่ช้าง
recommend นะเขาบอกว่าที่นี่เราจะให้อาหารน้องช้างได้ด้วย
ไปครับลุยกัน
ร้านกาแฟชื่อว่าอโยธยาคาเฟ่ค่ะเป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาบอกว่าฮอตฮิตแล้วก็ถ่ายรูปสวยเพราะเราสามารถให้อาหารช้างได้ด้วยนะคะอยากเห็นอะไปดูเร็ว
ไป สวัสดีครับอุ้ย
สวัสดี อุ้ยว่าไงลูก ทักทายหรือเปล่าคะ
อ๋อตกใจ ฮัลโหล
ฮัลโหล คำลาลูกว่าไงคะ คำลาวันนี้อิ่มหรือยังคะครับหนู ทำอะไรคะลูกนี่ทำอะไรคะบ๊ายบายน้องบ๊ายบาย อยู่มาทั้งวันแล้วนะคะยังอยู่เลยกันแดดพวกเราอ่ะก็คือทาตั้งแต่เช้านะก็คืออยู่ยาวถึงตอนนี้เลยก็ต้องบอกทุกคนว่าจริงๆกันแดดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการดูแลผิวหน้าของพวกเราเลยนะส่วนในการคุมแล้วก็ป้องกันทุกอย่างโดยเฉพาะนี่นะคะ La Roche-Posay Anthelios UVmune 400 Invisible Fluid นะคะนี่แถบสีเหลืองเหมาะกับสภาพผิวธรรมดาค่ะอันนี้ก็คือใช้ได้ทุกวันเลยง่ายๆเลยเนื้อสัมผัสเนี่ยเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบที่สำคัญไม่เหนียวหน้านี่อยู่ทั้งวันเลยเห็นไหมคุณจู
ดูผิวแบบสุขภาพดีไม่มันนะนี่ไม่เหนียวเนอะหนะด้วย
นี่คือไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทารองพื้นทากันแดดเดินออกมาเลย
ส่วนผิวมันนะผมไม่ต้องน้อยหน้าสำหรับผู้ชายแบบเราเนาะก็คือเขามีสูตร Oil Control Fluid เหมือนกันนะครับนี่เลยบอกเลยนะครับว่าตอบโจทย์สำหรับคนผิวมันแบบผมนะจริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ก็ผิวมันแหละต้องบอกงี้เลยช่วยคุมความมันได้ถึง12ชั่วโมงพูดตรงๆความรู้สึกคือมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่หนักหน้าเลยคือดี
ก็ทาตั้งแต่ตอนเช้าออกจากบ้านคุมยาวถึงตอนนี้
คือเป็น everyday use อะหยิบใช้ได้ทุกวันเลยนะผม texture เบาแบบนี้สามารถใช้ได้ทุกวันของดีและประสิทธิภาพเนี่ยเกินคุ้มดีงามมากๆสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ2สูตรนี้ผมตามช่องทางข้างล่างได้เลยนะครับนี่
ถูก
ใครที่มี activity อยากจะไป outdoor หรือว่าอยู่บ้านพนักงานออฟฟิศก็ตามแต่นะ แนะนำกันแดดดีๆแบบนี้ครับผม
La Roche-Posay Anthelios UVMune 400 ค่ะ แถบเหลือง แถบเขียว
นะครับผมก็ วันนี้บอกเลยว่าสุดยอดเลยโหอยุธยา คือจริงๆ ครึ่งวันแหละ เราออกจากบ้านจากกรุงเทพมาประมาณสักก็ถึงนี่ประมาณบ่ายกว่าๆแล้วอ่ะก็กินไปหลาย ๆ ร้าน แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงได้ไอเดียสำหรับ one day trip in อยุธยานะครับ จริง ๆ แล้วร้านอาหารที่เลือกมาเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เราเองก็เพิ่งเคยมากินเหมือนกันนะฮะแล้วก็ปักหมุดไว้ให้เลย ซึ่งรับรองการันตีได้เลยนะครับ นี่อีกหน่อยเนี่ยติดทำสติกเกอร์ mini couple แล้วนะไปขอติดนะ
ถูก
ไม่ใช่ว่าไปวางติดไปขอ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ขอเรา เราอ่ะ ขอเขาพี่ติดให้หนูหน่อย
ไปติด
ตามร้านอร่อยอร่อยมีสติกเกอร์ mini couple confirm เนี่ย
เอาเป็นว่า ร้านที่เราเลือกไปทานเนี่ยถือว่าเป็นร้านที่เลือกมาแล้วว่าอร่อยนะครับผมใครๆที่อยากจะทำตามหรือว่าอยากมาลองชิมเนี่ยมาได้เลยอยุธยาห่างกรุงเทพแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูหนูจูตะลุยกินทริปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายก็ฝากไว้ด้วย La Roche-Posay Anthelios UVmune 400 ครับ
ลาโรสวันนี้ลาแล้วค่ะ เฮ้ย